โดยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวต้าในมื้อนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งชมบรรยากาศ ฮดสรงเนาะเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็กำลังสิเข้าไปเฮือนเอื้อยหวานตาเพิ่นพี่น้องได้บ่เงินนี่ฮะ
โดย
อยากได้อยู่ อยากได้เงินแล้วสิไปเฮ็ดหยัง ฮะ
ซื้อขนม
ขนม โดยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์พี่น้องเอ้ยป้าบุญน้องๆเพิ่นจอดหดน้ำแล้วหดก็หดรถนี่แหละกล้าเอ้ยเนาะโอ้ย
ไปรถแล้ว
ไปโลดไปซั่น เนาะพุ่น อยู่ดีมีแฮงโชคดีปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวย เนาะ พี่น้องเอ้ย
ล้างรถ
กาสีท้ายเนาะบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าประเพณีอยู่ทาง ฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยลิ้นหัวกันแบบใดเนาะอิงแต่ก็อิงตามแต่ละหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเขต ทางจังใดนอกตัวเมืองในตัวเมืองพี่น้อง แต่คิดฮอดแต่ยังน้อย <laughs> เนาะสบายดีเด้อบ่แสนบ่จิต
โดยนะพี่น้องสบายดีเด้
โดยสบายดีเจ้านี่ก็บอกคำ
อเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
เจ้าเนาะมานำกัน4คนมื้อนี้ บ่าวเวียดบ่าวเผยเพิ่นก็บ่ได้มา ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้าน
โคโซ
สาวแพเพิ่น
บ้านน้ำ
บ้านปานามพี่น้องเอ้ยอยู่ทางเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่ผู้นี้ทำเนาะ
ลุบ ตกใจเลยพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าบ่ตกใจแล้วอยู่ในรถกัน
แบบ สาดใส่แบบต่ำรถเนาะ
ตกใจนำอยู่เด้
โอ้ทางนั้นก็ลิ้นน้ำเฮือนเนาะพี่น้องทางนี้มีอาวุธพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ปออาวุธสงครามผู้นี้
โดนแน่ๆจ้ะ โดน โดน
เถอะ
ยิง บ่ยิง
โอ้ ผู้เดียวเราว่าผู้นี้
บ่กล้าเนาะ
เนาะพี่น้อง กาเป็นจังไดเด้เนาะอยู่ทางฝั่งไทยลิ้น กัน เรียบร้อยแล้วบ่เนาะม่วนซื่น โหเซลและปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่ ฝั่งลาวนี่มื้ออื่นเนาะพี่น้องเป็นมื้อที่ว่าเอาพระลง มื้อที่จังใดเพิ่นเอิ้นมื้อสังขารหลวงพี่น้องเอ้ย ผูกคอต่อแขน ผูกกันครับจับแขนเอากันเนาะ โอ้ยว่าผูกแขนปีใหม่ จักสิว่าปีใหม่ลาวหรือว่าปีใหม่ไทยเนาะพี่น้องปีใหม่สงกรานต์นำกันเบิดนี่ละ
นี่คัก
ป๊อดโถเบิ่งแหน่บ่แสนพูดมีการฆ่าเชื้ออีก ป๊อดโถระวังรถมื่นเด้อค่อยๆค่อยๆ ป๊อผู้น้องๆเพิ่นบ่ได้อัน รถให้แล้วบ่กล้าเอ้ยเนาะเปียกตอนยอดแล้วอ้ายยังไปงานอยู่ โอ้ย โอ้ ถิ่มบ่จิตป้าไว้นี่ยังบ่แสน
ว้ายยังยันเปียกอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ ยันว่านี่แล้วพุ่น
เต้นเยอะๆ
ว้าวจ้ะผู้
ใส่แง่เลยเนาะ
อยู่ข้างนอกนี่ตู้เบสเป็นเบสพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> เนาะ ยังอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้เนาะกำลังสิมุ่งหน้าไปเฮือนเอื้อยวานตาพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจังได๋ว่าซั่นเนาะ สิได้ถ่ายอยู่บ่มื้อนี้หรือว่ามีแต่เสียงตู้เสียงเพลงดินน้ำดินใน
ย่านอยู่เด้
อึกกระทึกบ่จัก
อย่า ได้พากันถ่ายทางกลับคืนออกมาอีกอยู่ มันครับแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ก็ บ่ฮู้เนาะ
แม่น
อีกอย่างมันห้ามกันบ่ได้ได้สิไปสั่งเพิ่นปิดตู้ปิดอย่างเพิ่นกินศอกเพิ่น
แม่นแม่น บ่ยามนี่มันอันตรายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเจ้าถ่ายเฮาถ่ายคลิปมันก็ยากครับว่ามีเสียงเพลงนะ
แม่น จ้าเนาะกะพอแล้วก็ได้ไปแต่มื้อนี้แหละมื้ออื่นก็หยุดคือกันเนาะทีมงานก็ได้พี่น้องเอ้ยจนพุ่นละจนสิแล้วสิทั่ว สงกรานต์พี่น้องเอ้ยก็มีแต่สิถ่ายคลิปเนาะ อยู่เฮือนอยู่ชานเนาะหรือว่าผูกคอต่อแขน รดน้ำ ส่งพระเนาะส่งพ่อส่งแม่นี่แหละให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ว่ากะทาง บ่แสนก็จังไดปีนี้บ่จัดหนักจัดเต็มอีกบ่
ว่า
ปีที่แล้วนี่
กล้าจัดได้พี่น้องเนาะ
จนดึกดื่นเที่ยงคืนเนาะบ่แสน คือเพิ่นเว้าแหละมันถ้าได้ม่วนแล้วก็
เถิงกันอยู่ อยากยาบ่
มัน บ่จากยาได้เนาะพี่น้องยามมีความสุขยามม่วนเนาะ เถอะว่า
นี่ก็โอ้คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องมีแต่ว่า
อยู่ในเฮือนในชานเลยเนาะ
น้ำ ในชาติพ่อแม่ก็พอนะ
ผูกคอต่อแขนพ่อแม่แล้วก็
บ่ลืมด้วย
จบ
แม่น ที่อะไรเนี่ยพี่น้องเอ้ย
บางคนก็ ไปยังไปฮดน้ำเนาะไปส่งพระเก้าวัดไปซั่นเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ แล้วก็ บางคนก็คือสิจังใด
ยังว่าจิ
คือบ่จิตนี่ก็ยังน้อยเนาะพี่น้องก็คือสิมี
โดย
แนวแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ฮู้อยู่ได้นี่
แม่น <laughs> รอติดตามชมตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย
แม่นใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วแหละ
แต่บ่พาบอกดอกเนาะพี่น้องเนาะให้ลุ้นนำกันไปซะก่อน ไปเบิ่งอีกหมู่บ้านข้างหน้าเนาะพี่น้องว่าสิมีอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ
เด่นอยู่บ่เขาเจ้าเด่นอยู่บ่นี่
แต่ปะเชื่อว่าต้องมีแหละ
โอ้ไม้ไผ่นี่เนาะจูดเฮ็ดหยังเนาะเพื่อสิได้เป็นโกเป็น
ทาง โอ้อันนี้เพิ่นมีเป้าหมายของเพิ่นแล้วเนาะ
ส่วนมันเจ้าว่าเจ็ด
แม่เพิ่นมีเป้าหมายของเพิ่นสิเฮ็ดเนาะ
เนี่ยเพิ่นสิยาเอาแล้ว
แม่น
เพื่อสิปลูกเพื่อสิให้มันโอ้เนาะ
มันว่าอะไรก็ คนเฮามันธุรกิจบ่
เว้าเธอเพิ่นก็สิเลิกว่าซั่นซะ เลิกเอาตัวนี้ออกแล้วก็เฮ็ด
เหตุอย่างอื่นเป้าหมายเด้เป้าหมายมันคือกัน
อื่น เพราะว่าไม้มันอาจจะเกะกะอย่างยากมันก็
เพื่อเนาะ
ไปเฮือนเอื้อยวันตามื้อนี้ก็ไป อัปเดตเบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่า ตั้งแต่เพิ่นได้เฮือนใหม่เฮือนงามพี่น้องก็บ่ได้ค่อยได้เข้าไป
โอ้ว่าสิซื้อน้ำกินอยู่นี่เด้
อ๋อเบิ่งในบ่แซน
บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง
ไปห้วยให้น้องๆเพิ่นเด้อมีแต่เด็กน้อยพุ่นน่ะ
อันน่ะซื้อน้ำกินเลย
ยากเลยเนาะ
อ๋อโธ่
บ่
ต้นเพื่อนพี่น้อยเนาะ
อุ้ยเนาะพี่น้องรถจนบึดบึด
บ่เสียจอดนี่เด้อ
บึดบึด
โต
อ๋อ
ซื้อน้ำอยู่ห้างเวียดก่อน
โอ้ทางนี้ก็มีแต่ผู้เสดผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว ยามสงกรานต์ก็จังใดก็ขับรถขับเรือ
บ่กล้าใบเก้มเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้บายลูกเพิ่นโลเลบ่จิเด้ยแต่ว่าปีใหม่แล้วก็เพิ่นก็อยาก
บ่ เป็นหยังบ่นี่
ละละให้อยู่
บ่เป็นหยังบ่
คะแนน จับเจือได้มีแป้งมีหยัง คอข้างแน่ได้
เจ้าบ่ลงบ่
บ่ได้ข่อยบ่ลงเด้
เดี๋ยวนี้กินน้ำเลย
อ้ายเนาะเจ้าลงผู้หนึงแล้วก็ย่าแล้ว
บ่เนาะ
แล้วก็ต้องบ่ต้องไปฝากทางเพิ่นพร้อม
เนาะโอ้บ่โทษพี่น้องไข่รถมาบึ้ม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 เนาะโอ้ โอ้ อ๋อน้องๆเพิ่นลิ้นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่แฮ่งเป็นมื้อแท้เลยเนาะอยู่ทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย แต่มีบางคนเนาะเพิ่นก็ว่าอยู่ทางฝั่งไทยนี่มื้อวันที่16นี่ก็แล้วเลยได้บ่ต้าเอ้ยว่าซั่น พูนโอ้ทางนั้นก็พี่น้อง น้องๆเพิ่น ขนาดนั่งอยู่ในรถพี่ก็ยังได้ยินพี่น้องเอ้ย บ่แซนและเสื้อขาวอะบ่แซนนะแต่งน้อย
อืม
<laughs> โอ้ย ใครดอกมันอากาศร้อนเนาะพี่น้องเนาะอากาศร้อนลิ้นน้ำกับบ่หนาว แต่มื้อใดอากาศหนาวๆนี่โอ้ยหดน้ำก็บ่หดแล้วบ่ตา
สั่นเลยเนาะ
ข้างกระต่ายยานไปอยู่ดอก อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะติดตามรับชมเบิ่ง หมู่บ้านต่อไปพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่น สิหดสิทรงสิลิ้นสิกินกันแบบใดเนาะพี่น้องปู๊โถ่พูดนับเงินช่วยๆอยู่พี่น้อง
ออกเงินกันชื่อเบียร์จังหวัดอะ
โธ่ เฮ้ยออกเงินกันซื้อเบียร์แล้วผู้หาผู้ชิบบ่ต้าเคยเด้
เคยเนาะ
เคยแบบอันนี้
เคยผ่านจุดนี้มาเลยเนาะ
แม่นออกมาโตเช้ากันชิบ
อืม
กันมีห้าก็เอาน้ำก้อนมาซั่น
อืม
ว่าไปเลยเนาะ ว่า
มีหน่อยออกหน่อยเอาซั่น
สุดยอดสุดยอด
มีหน่อยออกหน่อยมีลายออกลาย คักบ่บ่จิต
ฮะ
คักบ่
บ่ได้หนีน้ำเขาบ่ได้
เอ้าแต่เสียงเพลงมันนี่แล้วกระแทกใจเลย
เนาะคักอยู่ม่วนอยู่
วุ่นวุ่นเยอะ
โอ้ยเสียดายแต่บ่จิตนะผ่อนบ่เป็นเนาะพี่น้อง
บ่
โอ้ยขาดเป็นหยัง
เฮ้อ
<laughs> เนาะจังใดก็ คือว่าเนี่ยมันฮอด
เอ้ย
มือฮอดยามม่วน
ถ้าว่า เข้าไปเบิ่งอันนั้นมันว่างานนั่นแต่งออต้าเด้อ
<laughs> สักบึ้นอยู่บ่ พูดผู้นี้จนน้ำจนเป็นหงเลย
อืม
ปอด ปอดผู้เสือดำมานะบ่แซน
บ่ได้ว่า
โอ้
ใส่ฮึ
บ่ได้เปื้อนน้ำมารอบนี้บ่ได้มา สุดนั้นน่ะเปื้อนขี้ตมไปหน่อยเนาะ
มาเวันนี้ ฮดสงกรานต์กันไปใช่
แน่นอนหมาน
มีแต่หมาน้ำเนาะ
ชุ่มเย็นตลอดเนาะ ชุ่มเย็นเพีย
ซุ่มเย็น ถ้าว่าฝนตกหน่อยดอกกระเจียวแห้งคัก ได้ที่เพิ่นเลย
อันนี้ฝนยังบ่ตก
แม่
ยังบ่ตกบ่ทั่ว
ตามท้องถนนใหญ่นะแบบเพิ่นบ่ค่อยให้ลิ้นปานใดเพราะมันแบบ
ไปล้างบ่
แม่นรถรางเนาะสัญจรไปมา ยากกับอีกอย่างก็ย้านเกิดอุบัติเหตุแน
ระวัง่ยากเนาะ
อันนี้แบบเฮาลิ้นตามหมู่บ้านที่ก็ความปลอดภัยมันก็สิเพิ่มขึ้นอีกแน่จักหน้อยนะ
อืม
ถ้านำทางถนน
ต้องออกไปทางใดนะบ่ได้กันเนาะอยู่ในบ้านในจัด
แม่นำทางถนนหลวงทางถนนใหญ่นี่ก็แบบสาดน้ำใส่กันบางคนขี่รถจักรมาเด้ เฮิมหงายทวนเฮ็ดจังไดเนาะ ว่า ใครอยู่ทางเอื้อนเอื้อยบ้านตาเพิ่นมันยังเป็นแบบหมู่บ้านบ่ใหญ่ปานใด
แม่
อย่างเช่นเราบ่แฮงเนาะ หึมๆอยู่ ไปเนาะพี่น้องเนาะติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันพุ่นละ
มันขนาด
นี่มันว่าแซงค่ายเนี่ยมื้อนั้นเนาะ
อยู่เฮือนเอื้อยเพิ่นพุ่นละเนาะ แม่นๆสุกแม่นง่ายว่าซั่น
เข้าไปบ่ได้ใช่ไหมจ้ะ
<laughs> แม่เอาไปบ่ได้มื้อก่อนอ้าวมื้อนี้มาแก้ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ฮอดเฮือนเอื้อยวันตาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
โธ่ปลากระป๋อมข้อแดงเนาะพี่น้อง นี่กระป๋อมข้อแดงพี่น้องเอ้ยน้ำกกไม้นี่ โอ้เห็นบ่เห็นบ่นั่น โอ้โธ่หมู่มาดินน้ำดินในตัวมาจับกระปอดกระแปดอยู่หยังนี่บาดนี่เบิ่ง เท่า บ่ไปเนาะพี่น้อง กิ้งกาแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาแต่โดนเนาะพี่น้องมาวันนี้รถ โอ้ยกำแพง อ้อมหมดเลยพี่น้องหัวเหี้ยนี่ มีหมดเลยบาทนี่ ก็คักกันเลยพี่น้องเอ้ย โดยเนาะทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เนาะถ่ายคลิปนี้ก็แบบรวมๆแน่พี่น้องเอ้ยถ่ายบรรยากาศตอน มานำทางเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ ว่าเพิ่น ลิ้นเพิ่น กินกันจังใดเนาะอยู่ทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย เข้าทางใดเด้บัดนี้บ่เห็นทางเข้าบัดนี้ <laughs> เข้าประตูใหญ่ บ่กำลังเฮ็ดหยังกันนั่น โอ้สบายดีเด้อ โดยเนาะเห็นอยู่เห็นอยู่ เบิ่งจะหาทางเข้าก่อน โอ้ เนาะ สีงามมะลิบาทนี่ต้องเด้อ ขนาดมาว่าไก่ยังได้ยินเนาะเสียงเพลงพี่น้องเลย อ๋อโธ่พี่น้องคักๆ ยังบ่สมบูรณ์แบบบันไดแต่ก็งามเนาะ มีบอนจอดรถจอดล่างให้เรียบร้อยพี่น้องเลย นี่แหละเพิ่นจังว่าบุญไผบุญมันเนาะวาสนาไผเล่าพี่น้องเอ้ย คนเฮาเนาะ สร้างบุญกุศล บุญบารมีมาบ่เท่ากัน บางคนเนาะบ่มีหยังจักดี แต่ก็มีเนาะ ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นชดช่วยจนได้จนมีพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าดีมุกดีใจนำ เบิ่ง มื้อใดเด้เพิ่นสิขึ้นนี่เนาะพี่น้อง อ๋อโธ่ ติดกะโหลติดกระเบื้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย คักๆ โอ้เอ้าเนาะ ผู้สาวเพิ่น ไปลี่หยังอยู่หันบานโอ้นั่งจุ่มอยู่ โอ้ยเนาะ ปอโตสิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะพี่น้องเสียงเพลง วุ่นๆอยู่ ห้องน้ำเพิ่นเทินเทินอยู่ โอ้โธ่ คักคักคัก บ่ไปลิ้นสงกรานต์บ่ บ่ไปลิ้นน้ำหมู่บ่ <laughs> เอา อันเทียงตู้ทึมๆหมดพี่อยู่ โอ้ยพากันย่อกันย่องรถไปหยังมันจังม่วน เนาะปอโธ่ เบิ่งเด้หมู่ลิ้นแซวแซวอยู่แถวทางหั่นบ่ได้อยากไปบ่ล่ะ
อืม
หืม บ่อยากไป ปอโธ่ <laughs> ดอกไม้
โอ้ย หาเองหรือไม่นะ
ใหม่ๆเลยเนาะ
โดย
หาในห้วยนี่
โดยน้องเพิ่นยังไปหาในห้วยนะบ่าว
มื้อใดจะสิขึ้นเอื้อยนี่
จักแหละเอื้อยกับมันยังบ่แน่ใจนะบ่าวได้ยินเพิ่นว่าอันได้ยินสาวบุญแล้วเว้าว่า วันที่19เพิ่นเว้านะบ่าวเอ้ย
อ๋อ
วันที่ 19กับวันที่20 แม่น สองมื้อนี้
วันที่ 19วันที่20สิ
วันที่19กับวันที่18แล้ววะ ว้าว
<laughs> เนาะ
เถียงกันเลย
ยังบ่ฮู้เนาะว่ามื้อใดกันแท้พี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดย
อ่ะเดี๋ยวมื้อหดยามมันเพิ่นก็คือสิแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องฮู้อีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
บางหุ่งเพิ่นก็ซัดเป็นดกเนาะ โอ้แต่ว่าหมากบ่ใหญ่ปานใด
เหี่ยว ดกแล้วนะบ่าวมันนั่งเหี่ยวแล้วก้นน้องจะหันนำมาปลูกที่นี่เด้
โอ้ โอ้ก้น
โดย
โอ้ยเนาะเฉพาะจังเหี่ยวแตบตาบอยู่
โดย
มื้อนี้ทางนี้เพิ่นเอาพระลงแล้วบ่
ยังนะบ่าว เป็นยังทันอารมณ์
จ้าจ้าเนาะกะไปว่ามื้อนี้กับ มามื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องแล่นเข้ามา
โดย
ตลาดเนาะแล้วก็ไปว่าไปเยี่ยมมาเอื้อยวันตาเพิ่นดูว่าเนาะตั้งแต่เพิ่นได้เฮือนใหม่ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งอยู่เด้นี่ว่า
โดย โดย
ก็ออกจากนี้ก็คือสิได้กลับ คือกันแหละมื้อนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าอยู่ในช่วงของการแล้วเนาะพี่น้องครับไปถ่ายงานก็มีเสียงเพลงเสียงลำแน่สินะมันห้ามกันบ่ได้เด้ยามม่วนเนาะ
โดย โดย โดยโดย
มีแต่อยากไปยอดน้ำเพิ่นเท่านั้นแล้ว <laughs> ยังบ่ได้ไปใช้น้ำหมู่เลยบ่ท่านฮะ
ยัง
ปาดเถอะเนาะ บ่มีเงินบ่ บ่มีก็ไปเต้นอยู่ซื่อนี่แหละ <laughs>
ยังจะไปทางไหนดอกเพิ่น
จ้าเนาะเป็นจังได๋ซะเอื้อยในกระตนโต
คือเก่าเนาะว่า
คือเก่าเนาะ
โดย
สิ่งที่บ่คือก็คือเฮือนคือชานคือเดินบ้านเดินเฮือนเนาะดีใจหลายเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดย โดยดีใจ
ปา ดเถอะ พี่น้องเอ้ยมีโทรทัศน์พัดลมเบิ่งแล
โดย้
วบัดนี้
โทรทัศน์ก็ได้ตู้เย็นก็ได้ยังบ่ได้แต่พัดลมบ่มีพัดลม
แม่ โอ้ยังพัดลม
โดย
เจ้าช้ำได้ขึ้นสวรรค์เนาะเอ้ยเนาะ
โดยแม่นแล้วนะบ่าว
นี่แหละเพิ่นว่าขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น
โดย ตายแล้วเกิดใหม่
ตายแล้วเกิดใหม่
โดย
จ้ามันก็สิแม่นความเอื้อยเพิ่นว่าอะไรแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า แม่นสิเคยคิดว่าสิได้ซำนี้เนาะ
โดย บ่เคยคิดเคยฝันนะว่าเอ้ยว่าสิ อันถูกเลขหรือมันเงินใหญ่ก็เป็นนะ
แน่
โดย
แต่ว่าถึกเลขเขาก็ได้เอาเงินนั่นมาลงทุนมาเฮ็ดคือเก่าเนาะก็เบิดไปก็เอานี่แหละถึกเลข
โดย
<laughs> ว่า
โดย
กาดมื้อขึ้นเฮือนนี่ นอนฝันดีๆเด้อถึกเลขรอบที่2บัดนี้ ถึกเลขรางวัลที่1พุทโธเนาะซื้อรถมาจอด หน้าเฮือนนี่คักแล้วแหละ
โดย
<laughs> กินแล้วข้าวนี่คือนางงอยแท้นี่ หืม
บ่สำบาย
เนาะ บ่สำบายเพิ่นว่า
วัด
เขาเจ้าปิดฮ้านเนาะแถวมาปิดลิ้นสงกรานต์จะม้อยเดียวโอ
โดย้
ยว่า
เพิ่นกันลงวัดว่านะบ่าวเสียงตู้คึมๆน่ะน้ำวัดน้ำบ้านนี่แหละ
แม่น ตู้ใหญ่ขนาดเลยเพิ่นสิเฮ็ดบุญบ่เพิ่นจะพระลงบ่
โดยเพิ่นจะพาลงแล้วก็มื้ออื่นเพิ่นก็เอาลงว่านะบ่าว
นี่แหละเนาะผู้นี้แหละไปเทศเนาะ
โดย
แล้วก็
ลงไปแห่พระแห่พระเอาส่งลง
บัด เขาน้องอ้ำเพิ่นได้เพิ่นมาแล้วบ่
น้องอ้ำน้องน้อยมาแล้วเพิ่นเอาไปเล่นสงกรานต์กับผัวเพิ่นก็นี่
อ๋อน้องอ้ำกับน้องน้อยมาแล้ว เอาเพิ่นมี ลูกมีผัวแล้วเอาน้องน้อยได้
เอาผัวแล้วโดย โดย
เพิ่นเอาคนบ้านใด
มันปลาไหลนั่นแหละ
อาจจะโดนแหละ
โดนเติบแล้วว่าหลานเดือนสองเดือนนะ
เอาแล้วแต่ข้าวเพิ่นลงไปเวียงไปเนาะ
โดย
เนาะดีมุกดีใจนำมีครอบมีครัวแล้วฉันเนาะ
โดยโดย
จ้า อีหลาจะพาวได้ เนาะ18 19 20พุ่น
อ่า
น้องน้อยเพิ่นนี่สิ16เนาะฮอดบ่
นี่บ่
14บ่น้องอันผู้เอา
น้องน้อยนะ16
ผู้
ปี
เนาะห่าง16 ปีนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
ว่า กะว่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่มีผู้ อยู่นำพ่อนำแม่คือกันเนาะเพิ่นก็ได้
โดยเพิ่นก็หาก็มา
บัดอ้ายเพิ่นก็ไปมีครอบมีครัวไปมันและเอื้อยเอี้ยวก็ออกเฮือนออกซานไปมันอึกทึกพี่น้องเอ้ย
โดย
โธ่ เอาเนาะให้น้องเพิ่นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่า
โดย
ใส่ให้เพิ่นหาอยู่กินก่อนอยากได้อยู่บ่เงินนี่ฮะ
โดย
อยากได้อยู่ อยากได้เงินแล้วสิไปเฮ็ดหยัง ฮะ
ซื้อขนม
ขนมโอ้ยกระบาบน้องหล่าเนาะ บ่ได้บ่ได้อยากได้น้ำหมูว่าปืนยิงน้ำมานะ
อยากได้
อยากได้อยู่เพิ่นว่าปืนยิงน้ำมันบ่เปียก มันสิเป็นขี้ฮิต <laughs> ตักที่คูโลดหดเนาะ พากันหดให้แม่แล้วว่าฉัน แต่งน้ำขี้มิ้นเนาะน้ำอบน้ำหอมแล้วก็ ขอหดขอส่งเพิ่นเนี่ย ขอบุญขอคุณน้ำพ่อน้ำแม่เนาะพ่อแม่แล้วพระอรหันต์ในเฮือนเนาะ มื้ออื่นพากันเฮ็ดแหละ อ่ะบักละพูน
ถูกจ้า
ปอเจ้าไว้ไปชื่อนมเด้อจักสิว่าจักหมื่นจักสิว่าจักล้านเนาะพี่น้องบ่ต้าไว้นับให้เบิดนี่ว่า มาเนาะเมื่อขอเมียใหม่ <laughs> จังใดก็ดีมุกดีใจนำว่าซั่นก็ แวะมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยทางในติดกะโลแล้วเบิดเรียบร้อยแล้วบ่
โดยติดแล้วแล้วนะบ่าว อันคิ้วเพิ่นก็ติดแล้ว
ทางในก็ ติดแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว
โดย
มีแต่อันตกแต่งข้างนอกบัดนี้
โดย
อัน
กับอันดอนเมียนทางเมียน เฮ็ดเพิ่นยังบ่ทันได้ สั่งอย่างแนวหยังบ่าวเพิ่น
โตยังบ่หยอดอย่างเหนียว
โดยโดย
น้ำมันร่องกระเบื้องร่องกะโล
โดย
บัดดอกพอกดอกไฟได้ยังบ่เดิน
ยังบ่ทันได้เดิน
คักๆจ้ะ
โดย
เอาจังใดก็สู้ๆเนาะปีใหม่ลาวแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ โชคหมานร่ำรวย
ขอบคุณขอบคุณนะบ่าวหลายๆเด้อนะบ่าวเด้อที่นะบ่าวแวะเวียนเข้ามาหาเอ้ยกะ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อนะบ่าวส่งท้ายปีใหม่ต้นในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สงกรานต์นี่ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยเด้อนะบ่าวเด้อ ขอให้เจ้าประสบความสำเร็จเพื่อจนจะแนวขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนา ขอให้เจ้าเป็นหุ่มโพมใส่เอ้ยน้องต่อไปเด้อนะบ่าวเด้อสา
สาธุเอื้อเองก็คือกันเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้
โดย โดยโดย
อเนาะกะ ฮะก็คือจะได้ขอตัวกลับคือกันแหล้วเนาะบ่ตาก็ได้กะเมื่อ จังใด กะเกียมมาแล้วก็ได้มื้ออื่นก็คือสิ ผูกแขนเนาะให้กับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่แล้วก็ให้พ่อตู้แม่ตู้เนาะปู่ย่าตานาย เพิ่นนั่นละมื้ออื่นนี่อยู่นาเนาะพี่น้องจังใดก็ถ้าติดตามรับชมเบิ่งนํกัน
โดย
อ่ะกลับปะเด้อจ้าบัดนี้เด้อเนาะเจ้าเนาะสบายดีสบายดีฮะ
อันนั้นบ่าว ขมือขึ้นเฮือนเอื้อยเอื้อยเชิญน้ำบ่าวขึ้นมานำเด้อ
ได้เนาะจังใดก็โทรบอกอีกทีนึงได้เนาะบ่ฮู้ได้จักมื้อใด
โดย โดยโดย โดยโดยเอื้อยโทรบอกอีกทีหนึงโดย
จ้าจ้าจ้าโอเค
สบายดี
จ้ะเนาะ เนาะพี่น้อง มาตากะ ลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะ พุ่นละบัดนี้ก็สิได้กลับเมื่อ บ้านเมื่อเฮือนพุ่นละบัดนี้พี่น้องเอ้ยกะ ว่ามื้ออื่นก็คือสิบ่ได้ออกไปงานละพี่น้องเอ้ย โตสบายดีบ่ครับอีกเทื่อนึง
สบายดีเด้อ
โตแล้วได้นี่
แล้วหรือบ่
ยังแต่หยอดยาแนวแล้วก็กับเก็บรายละเอียดข้างนอกเอ้ยเพิ่นว่า
บ่โดนก็ได้ขึ้นแล้วสิเนาะ
แม่แต่ว่า ไข่บ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นยังล็อกไว้อยู่ ว่า
เห็น
ต้นมะฮุงเพิ่นนี่แหล้วแต่สิได้เลย เพิ่นกลนมันรถมันเหี่ยวเบิดแหละ เอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ จ้าไปจ้าพี่น้องเอ้ยก็คือสิได้เข้าโตกลับและหากว่าคลิปนี้เนาะว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ สงกรานต์เนาะ ปีใหม่จังใดก็อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆลิ้นน้ำลิ้นในก็ให้เบิ่งเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็รักษาสุขภาพกันแน่พี่น้องเอ้ยยามร้อนยามแดดหดน้ำหดในเนาะขี่รถขี่เรือไปลิ้นไปเที่ยวขอให้ตลอดปลอดภัยเบิดสุขุสุคนถ่ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง